สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับเราอีกครั้งในช่องนานาต่างๆนะครับ วันนี้จะเอาพ่อพลายงาทองมาเป็นพรีเซนเตอร์ในคลิปของเราวันนี้นะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องช้างเล็กๆน้อยๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ ท่านที่รู้แล้วก็ดูพ่อพลายงาทองไปเพลินๆก่อนก็แล้วกัน หลายๆท่านก็คุ้นชินกับลักษณะนามเรียกขานช้างว่าเชือกนะครับ เชือกนั้นเชือกนี้ แต่ความจริงแล้วก็มีลักษณะนามไม่ได้มีแค่เชือกนะครับ วันนี้ก็จะนำเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝาก ที่เรียกว่าเชือกนิยมเรียกช้างบ้านนะครับ หรือช้างเลี้ยง หรือช้างป่าที่เอาเชือกไปคล้องมาจากป่าแล้วเอามาเลี้ยงที่บ้าน ก็เลยกลายเป็นเชือก เพราะถูกคล้องด้วยเชือกมา เราจึงคุ้นชินกับคำว่าเชือกนี้มาเพราะคนเลี้ยงช้างคล้องช้างมาใช้งานแต่โบราณนานมา ส่วนช้างป่าที่อยู่ตามธรรมชาตินั้นเราเรียกว่าตัว เชกเช่นกับช้างสัตว์ป่าอื่นๆทั่วไปนะครับ อีกลักษณะนามหนึ่งก็คือช้าง ตรงตัวกับชื่อของช้างเลยก็คือช้าง ใช้เรียกช้างเผือก ช้างทรงหรือช้างหลวง ส่วนช้างที่อยู่รวมกันเป็นหมู่เป็นกลุ่มเป็นฝูง เราจะไม่เรียกว่าฝูง เราจะเรียกว่าโขลงช้าง เรายังแบ่งช้างออกเป็นช้างพัง ซึ่งก็คือช้างตัวเมีย ช้างพลาย คือช้างตัวผู้ที่มีงา และช้างสีดอ คือช้างตัวผู้ที่ไม่มีงา อันว่างาของช้างนั้นใช่ว่าจะมีแต่ตัวผู้เท่านั้นนะครับ ตัวเมียก็มี แต่เราจะไม่เรียกว่างา เราจะเรียกว่าขนาย ซึ่งเป็นงาสั้นๆของช้างเพศเมีย ซึ่งบางตัวก็แทบมองไม่เห็น บางตัวก็ยาวออกมาได้เป็นคืบ ว่าไปแล้วงาช้างนั้นก็คือฟันของช้างนั่นเอง ในภาษาบาลีก็จะเรียกว่าทันตะ ซึ่งก็คือฟันนั่นเอง มาดูเรื่องโขลงช้างกันนะครับ โขลงช้างนั้นจะมีช้างตัวเมียหรือช้างพังเป็นจ่าโขลง จะไม่มีช้างพลายหรือช้างตัวผู้ตัวเต็มวัยอยู่ในโขลงเลย จะมีแต่ช้างตัวผู้ที่ยังไม่โต ซึ่งแม่ยังต้องเลี้ยงดูอยู่ดูแลอยู่นะครับ เพราะเมื่อช้าง ได้ลูกที่เป็นช้างพลายจะเลี้ยงจนโตแล้ว เมื่อถึงวัยเจริญพันธุ์ก็จะถูกขับออกจากโขลงไปใช้ชีวิต เพียงผู้เดียวลำพัง นั่นก็เพื่อป้องกันการผสมพันธุ์กันเองใน หมู่เครือญาติของช้างนะครับ ช้างพังที่เป็นจ่าโขลงนะครับ หรือเป็นหัวหน้าโขลง เราจะเรียกว่าแม่ปลาแรกนะครับ ซึ่งเขียนว่าซึ่งเขียนแปลกๆ แต่เราจะอ่านเป็นสองพยางค์ว่าปลาแรกนะครับ ก็คือช้างที่เป็นหัวหน้านั่นเอง คำว่าปลาแรกนั้นมีที่มาจากไม้ยึดเพลาล้อเกวียนไม่ให้หลุดออกจากกันก็ประมาณว่าแม่ปลาแรกก็คือแม่พังที่คอยกำกับช้างในโขลงให้อยู่ในร่องในรอยนั่นเอง และคำว่าปะแรกนั้นก็ยังใช้เรียกหญิงแก่ที่เป็นหัวหน้าสาวใหญ่อีกด้วย ช้างพลายหรือช้างตัวผู้นั้นเมื่อถึงวัยหนุ่มเต็มที่ แม่ก็จะเฉดหัวออกจากโขลงไปเที่ยวตะลอนตะลอนหากินตามป่า เมื่อฮอร์โมนผสมพันธุ์ถูกหลั่งเต็มที่อยากได้เมียก็จะเกิดอาการตกมัน เมื่อช้างตกมัน ก็จะเกิดอาการปวดหัวทำให้ช้างมีอาการลักษณะก้าวร้าวและดุร้ายกว่าเดิม ยิ่งเป็นช้างเลี้ยงที่ถูกล่ามโซ่ก็จะยิ่งดุ เพราะความเครียดนะครับ ช้างป่าจะอิสระเสรีแม้จะปวดก็สามารถเดินไปไหนต่อไหนได้อย่างอิสระ ตอนนี้ช้างพลายต้องการผสมพันธุ์ก็จะออกเดินหาสาวๆก็คือเดินหาโขลงช้างนั่นเอง ถ้าบังเอิญไปเจอช้างพลายเหมือนกันตกมันเหมือนกัน ลำตัวสูสีกันก็มักจะสู้กันนะครับ ใครอ่อนแอก็หลบไป บางทีก็สู้กันถึงตาย บางทีก็พิการหางขาดไปบ้าง หูแหว่งไปบ้าง ตาบอดไปบ้าง การตกมันก็จะบรรเทาก็จะกินเวลาราวๆ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ แล้วก็จะหายตกมัน ซึ่งการตกมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้หลายครั้งในหนึ่งปีขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมความสมบูรณ์ของอาหารการกินและสภาพอากาศนะครับ พูดมาซะยาวเลยไม่รู้ว่าจะมีใครฟังมาถึงตรงนี้ไหม ถ้าใครฟังถึงตรงนี้ก็ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ เสียงจากคนติดโควิดและเป็นลองโควิดอาจพูดติดติดขัดขัดไม่ชัดบ้างก็ขออภัยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ